วงแชมเบอร์ การฟังเพื่อให้ได้รสชาติที่สมบูรณ์ของแชมเบอร์มิวสิกนั้นไม่ได้อยู่แต่เพียงความตั้งอกตั้งใจไตร่ตรองแต่ยังต้องอาศัยบรรยากาศที่เอื้อต่อการฟังอีกด้วยเนื่องด้วยดนตรีประเภทนี้บรรเลงด้วยกลุ่มนักดนตรีเพียงไม่กี่คนประกอบกับไม่ได้มีการใช้เครื่องขยายเสียงหรือตู้แอมป์ ผู้บรรเลงสองคนขึ้นไปเรียกว่าดูโอผู้บรรเลงสามคนขึ้นไปเรียกว่าทริโอผู้บรรเลงสี่คนขึ้นไปเรียกว่าควอเต็ตผู้บรรเลงห้าคนขึ้นไปเรียกว่าควินเต็ตผู้บรรเลงหกคนขึ้นไปเรียกว่าเซ็กเต็ตผู้บรรเลงเจ็ดคนขึ้นไปเรียกว่าเซปเต็ตผู้บรรเลงแปดคนขึ้นไปเรียกว่าออกเต็ตผู้บรรเลงเก้าคนขึ้นไปเรียกว่าโนเน็ต ตั้งวงแชมเบอร์โดยเฉพาะเจาะจงเนื่องจากวงแชมเบอร์มีรูปแบบการบรรเลงดนตรีที่เน้นผู้เล่นจำนวนน้อยเน้นความร่วมมือและการฟังอย่างลึกซึ้งดังนั้นทุกวงแชมเบอร์ที่เกิดขึ้นจึงเป็นการรวมตัวของนักดนตรีที่มีทักษะแต่รองศาสตราจารย์ดรสุกรีเจริญสุขเป็นผู้ก่อตั้งวงบางกอกแซกโซโฟนในปีศศาลาสองห้าสามสองและวงดรแซกแชมเบอร์ออเคสตราในช่วงปลายปีศศาลาสองห้าสี่ศูนย์ ซึ่งทั้งสองวงเป็นตัวอย่างของการรวมตัววงแชมเบอร์ในประเทศไทย เครื่องสายไวโอลินวิโอลาเชลโลดับเบิลเบส เครื่องเป่าฟลูตโกลบอลคาลอน เครื่องเคาะในบางกรณีอาจมีการนำเครื่องดนตรีประเภทขอมารวมเครื่องเปียโนเป็นเครื่องดนตรีที่สามารถนำมารวมกับวงแชมเบอร์ได้ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ จัดทำโดยเด็กหญิง Sasikan เจริญสมบัติชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบเจ็ด เด็กหญิงณัฐนิชาทองมากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบหก เด็กหญิงกมลลักษณ์นาคนุชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง เลขที่ ยี่สิบสี่